สวัสดีครับผมมื้อนี้นะครับก็ได้มาพ้อครับไอ้พี่เบิร์ดครับพี่เบิร์ดเพิ่นก็ นัดผมมาครับ
สวัสดีสวัสดีครับ
ครับผมนัดผมมาก็มา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผมครับก็มา
สวัสดีครับ
เล่นนำเพิ่น
ครับผมสวัสดีครับ
<laughs> พอแล้วพี่
เอาโอเคครับ
อะไรพี่อันนี้ก็เป็นหมู่กันนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เพราะว่า รุ่นเดียวกันนะครับ
ครับผม
รุ่นเดียวกันเพราะว่าเกิดปี29คือกัน
ครับผม
เนี่ยเนาะพี่
แมนแมน
แล้วก็
ต้องบอกว่าทำไมทุกคนคอมเมนต์มาว่าทำไมผมหน้าเหมือนกัน
ครับ
เหมือนตรงไหนวะ
เหมือนตรงเดผมก็ยังสิทธิ์อยู่เด้ครับ
เอาปากกามาวงสิใช่ปะ
ครับ
แต่ว่าอีสานได้ผมก็เว่าเล่าได้แต่เว่าอีสานเลยคอยฟังออก
ครับ ครับผมครับ
เดี๋ยวผมพูดไทยแล้วคุณพูดอีสานก็ได้ผมฟังออกเนาะ
ครับผมครับ
โอเคคุณนั้นมา
อันนี้นะครับพี่เบิร์ดเล่าก็เป็นคนดีๆครับแนะนำมา
ครับ
นะครับให้ผมมาพ้อกันอยู่พี่แหละครับเพิ่นก็มาเล่นแถวบ้านผมแหละครับเพิ่นอุตส่าห์เดินทางมาจากกรุงเทพเนาะพี่เบิร์ดเนาะ
ครับ แมน แมนครับแมนนี่หลี
เดินทางมาจากกรุงเทพ บ้านเพิ่นอยู่แถวเขตรังสิตนั่นล่ะว่าซั่น
แมน
เดินทางมาก็ใช้เวลาเดินทางจักชั่วโมงพี่เบิร์ด
5 ชั่วโมง5 ชั่วโมงกว่า
ครับ พี่เบิร์ดออกเดินทางจักชั่วโมงครับ
เกือบ6 ชั่วโมงโอ้ผมออกมาจากบ้านประมาณ8 โมงครับ8 โมง9 โมงครับ
บ่ครับโอ้เป็นจั่งซั้นเนาะ
ครับผม อืม
เพิ่นก็ติดต่อไว้นะครับติดต่อไว้เพิ่นก็โทรมาหาผมนั่นแหละครับ ให้ผมมาหาเพิ่นนะครับอยู่หม้องนั้นหม้องนี้นะครับ
แมนครับ
เพิ่นก็เข้ามา ทางเขตอีสานแล้วมันก็เลยมาหาเพิ่นอยู่นี่ครับบริเวณแถวนี้ก็เป็นบริเวณ ในเขตของ จังหวัดขอนแก่นครับผม
แมนครับ
เพิ่นก็เอิ้นผมมาผมก็ได้มาสนุกนำเพิ่นครับสนุกสนานถ่ายคลิปนำกันครับ
ครับ ครับ
อันนี้ครับ ก็ได้ <coughs> มา ถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับอยากบางคนก็อาจจะคอมเมนต์มาหลายครับแบบ
ครับ
อยากให้ผมพ้อกันครับพี่เบิร์ดนะครับผม
ครับผม
เพิ่นก็เฮ็ดช่อง YouTube คือกันครับ
ผมจะถามว่าเอาจริงๆนะช่องคุณอั๋นน่ะ มีอะไรสาระไหม คือคุณจะเป็นตลาดคุณจะติดตลาดบนใช่ไหมคุณจะไม่เอาตลาดล่างใช่ไหมผมถามหน่อย
ครับ
อันนี้คุยแบบคุยแบบไม่ต้องเล่นกันสดๆเลยอ่ะผมถามนะคุณจะให้ผมพูดแบบสุภาพเป็นตลาดบนใช่ไหม แต่จริงๆผมต้องบอกน้องๆว่าผมเป็นตลาดล่างคือผมแบบกูมึงไอ้สัตว์ถูกไหม
ครับ
คุณรับได้ปะช่องคุณรับได้ปะ
อาจจะ
ช่องคุณนี่มีแต่พวกตลาดบนดูกันใช่ไหมหรือไงพวกข้างบนบนดูใช่ปะ
ส่วนมาก แม่นครับ
ตอนนี้คุณอยากได้ข้างบนหรืออยากได้ข้างล่าง
ส่วนมากอยากได้ข้างบนครับอยากได้แนว
อยากได้ข้างบนนะครับสภาพอย่างคุณนี่จะเอาข้างบน
ครับแต่ก็บ่ได้หมายถึงว่าสิเฮ็ดให้มันได้เดะแต่ก็แล้วแต่ท่านผู้ชม
คุณคิดว่าคุณจะ ทำข้างบนได้ไหม
ว่ามันน่า
ผมสัมภาษณ์คุณเป็นช่องคุณ
คิดว่า น่าจะ อันนี้ก็บ่แน่ใจครับแต่ว่าก็ลองต้องเฮ็ดไปเรื่อยๆลองเบิ่งแต่ว่าคาดว่าน่าสิอยู่ประมาณ90 99% ได้อยู่
99% ก็คือชั้นล่างหมดเลยใช่ไหมข้างบนไม่มีใช่ไหมหรือไง
แม่นครับผม
อ๋อพี่คิดว่าสภาพอย่างพี่อั๋นเนี่ยก็คือจะได้ตลาดบนไหม อะไรผมพูดแบบความเป็นจริงนะก็คือส่วนมากที่คนดูก็ส่วนมากเราจะว่าตลาดบนตลาดล่างไม่ได้พวกนี้พี่เข้าใจความหมายผมไหม
ครับ
ก็คือ คนทุกเราทุกคนเท่าเทียมกันหมด
ครับ
ถูกปะ
แม่นครับ
ต้องบอกแบบพี่คุยกับผมแบบ หัวเราะแบบอย่าซีเรียสดิ
ครับผมแม่นครับผม
ช่องมึงอย่าซีเรียสดิอันอย่าซีเรียส
ครับ <laughs>
คุยแบบธรรมชาติอ่ะคุยแบบเป็น character ของเราเป็นไง character คุณเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเอาจริงๆความเป็นจริง
แม่นคาแรกเตอร์แบบมักแบบ
ชอบกินของฟรี
แนว
character เราใช่ไหมหรือไง
บ่ บ่ครับแบบแนวมักแบบแนว
ไปมุกจีบสาวฟรีๆจะไปกินหลอยเอา Facebook สาวอุ้ยขวดแมงไอ้เจ้านี่
<chuckles>
พูดได้ป่ะพูดได้พูดได้เนาะไม่ได้เดี๋ยวต้องเป็นเซ็นเซอร์ออกอีก
ก็ ความหมายก็น่าจะเซนเซอร์แต่ว่าที่จริงน่าจะมักแบบแนว
ไม่ได้ต้องบอกว่าน้องๆว่าคำอีสานอ่ะคำด่าคำว่าอ่ะถ้าเป็นภาคกลางผมอ่ะผมจะบอกผมอยู่ภาคกลางนะ
ครับ
โขดแมงเอ้ยมาสีแมงเอ้ย ไม่ได้คำด่าแบบ ไม่ทำคำด่าแรงนะน่ารักนะทางอีสานเวลาด่าอะไรน่ารักนะแต่ถ้าคุณไปตัดคำนี้ออกก็ไม่เป็นไรมันจริงๆไม่ต้องตัดก็ได้มันไม่ใช่ว่าคำไม่สุภาพนะ
ครับ
มาสีแมงเว้ยโขดแมงเว้ยก็คือมันคำเล่นสนุกสนุกพูดกันคุยกันสองคนผมไม่ไปด่าผมไม่ได้ไปจิกคอคนนู้นคนนี้มาด่าถูกไหม
แม่น ครับ
ผมต้องบอกคุณก่อนเดี๋ยวคุณจะ
แม่น
คือจริงๆอ่ะพี่อั๋นอ่ะ ยังอ่อนกับโลกเยอะถ้าแต่ผมต้องบอกก่อนนะว่าพี่อั๋นอ่ะที่ผมสัมผัสอ่ะแกยังแบบยังไม่เข้าใจเรื่อง YouTube มากผมไม่รู้ว่าพี่ทำมานานยัง YouTube แต่ผมทำมาก่อนพี่แน่นอน
อืม
ถามว่าผมดังไหม ผมก็ได้อ่ะผม77จังหวัดอ่ะผมก็ได้เยอะอ่ะแต่พี่ตอนนี้พี่กระแสพี่กำลังมาที่ไปแดกของเขาฟรีแล้วก็ไปจีบสาวจะไปเอา Facebook เขาพี่กระแสกำลังมาถามว่าพี่กระแสลบๆไหมพี่ไม่ลบพี่ไม่ได้ฆ่าพี่ไม่ได้ฆ่าคนตาย
ใช่
ใช่ป่ะพี่ไม่ได้ฆ่าคนตายพี่ไม่ปล้นใครพี่ก็ทำคอนเทนต์ของพี่สนุกสนุกไป
ครับ
มัน character ของคนแต่ผมก็อยากจะให้พี่อ่ะได้คง character ของพี่ที่เป็นอย่างเงี้ย เอาไว้ คนจะได้รักพี่เยอะต้องบอกก่อนนะครับน้องๆถ้าใครดูจากคลิปนี้ไปพี่อั๋นตัวจริงน่ารักมากเลยนะครับผมบอกว่าตัวจริงกับในคลิปคนเรามันไม่เหมือนกันก็เหมือนผมมาคุณเจอผมตัวจริงเป็นไง
ครับก็
อ่ะถ้าในคลิปผมเป็นยังไง
ครับก็ดู
เจ็บไหม
แตกใช่
ใจ <laughs> ได้ป่ะ
แม่นครับแม่นแตกต่างกันอยู่ ลักษณะการ
อ่ะถ้าผมหลังกล้องผมก็ พี่ขอโทษนะครับเป็นนะพี่ผมดูแลแต่ถ้าในกล้องผมเมื่อไหร่ผมก็ต้องเต็มที่ของผมเพราะเป็น character ของผม
ครับอืม
ถ้าคุณคิดว่าคุณจะกลัวจะเจ็บหรือว่าคุณจะได้แผลขาหัก ไม่เป็นไรคุณไปช่องอื่นเลยไปช่องคลอดหรือไปช่องช่อง3ช่อง7อะไรแล้วคุณพวกคุณเลย ไม่เกี่ยวดีกว่าไม่เกี่ยวอะไรวะเนี่ยมัวเลยเนาะ
อะฮะครับ
อันนี้ช่องพี่ปะตอนนี้
ใช่
แล้วกูต้องมาสัมภาษณ์มึงหน่อยอันเนาะ
ครับแม่น
จริงๆมันพูดกูพูดมึงอ่ะ มันไม่ได้คำหยาบนะสมัยนี้พี่ต้องคิดก่อนอันนี้จะเป็นหัวโบราณ จริงๆอ่ะผมก็โบราณเหมือนคุณผมอายุเท่ากัน
ครับ
แต่จริงๆอ่ะคำพูดอ่ะมันไม่เกี่ยวคนมันจะดูอ่ะมันจุดจิตสำนึกอยู่แล้วถูกป่ะ
ครับ
ใช่ป่ะ
ครับ
อ่ะนี่ช่องมึงแต่ให้กูพูดอ่ะพูดอ่ะ
ครับ
อะไรต่อ
ครับ
คุยยาวๆได้คุยยาวๆได้สนุกสนุก
ครับนี่แหละครับก็คือผมก็เข้าใจของพี่เขาอยู่ครับเพราะว่าที่พี่เขาเว้ามันเป็นคำของพี่เขาเฮ็ดอาจจะเป็นแค่
แมน
บ่ให้ผมถือสานะเพิ่นอาจจะเว้าหยอกผมนะครับก็เราอย่าไปก็อย่าถือสาครับก็เพิ่นก็
ใช่ ไม่มีใครถือสาอยู่แล้วแต่ถ้าใครจะด่าผมผมไม่ซีเรียส
อืมครับ
อาจจะมีคน FC รักพี่อัน พี่ชื่ออันอะไรนะ อันกาฬสินธุ์อาจจะมีคนรักพี่อันกาฬสินธุ์ว่ามาถ่ายกับบาร์นี่ทำไมบางคนก็ไม่ชอบพี่
อัน
แต่ส่วนมากคนจะไม่ชอบพี่เยอะมากกับคนชอบพี่เยอะ
ครับ
คนชอบล้านหนึ่งคนเกลียด10 ล้านประมาณนี้ใช่ป่ะ
ครับใช่
ก็คนชอบผมก็มีคนเกลียดผมก็มีคนรักก็ต้องยอมมีคน
ก็ย่อมมีคนชอบ
ชนเกลียดไอสัตว์เอ้ยโอ้ยบักฮานี่เอ้ย
ครับ <chuckles>
เนี่ยนะหายผมหยาบเนี่ยมาช่องคุณว่าแบบมาตบหัวจริงๆอ่ะมันได้เล่นก็ได้อ่ะคุณตบผมอ่ะ
ครับงานหยอกครับครับครับ
เอา
ครับ
เราเล่นพี่อ่านน่ารักพี่อ่านน่ารักมากเราพี่น้องกัน
หยอกครับ หยอก ครับผม
คือไม่ใช่พี่น้องกันก็คือลูกคนละพ่อคนละแม่กันอยู่แล้วแต่แกน่ารักมากเลยตัวเป็นความเป็นจริงแกก็โอเค
อืม ครับ อืม ครับ
สนุกมาถ่ายกับผมสนุกเนาะ
แม่นครับอันนี้ก็คือแค่เป็น
ได้
หยอกกันไปซื่อๆครับตลกกันไปซื่อๆครับก็
แต่พี่อั๋นผมชอบมากนึงนะ <coughs> พี่อั๋นผมชอบมากนึงพี่อั๋นเล่นอะไรแบบเล่นสุด ไม่บ่นอะไรสักคำเลยบอกให้กูขึ้นรถปุ๊บก็ขึ้น รถอย่างเดียวเลย ไปดูได้เลยใน YouTube นะช่องวันว่างผมนะช่องในเพจผมไปดูเลยตอนนี้ผมก็ลงไปแล้วแต่ไม่รู้พี่จะลงวันไหนนะหรือพี่ลงวันนี้เลยปะ
ครับ ยังครับยัง
ลงเลยพี่เดี๋ยวสักพรุ่งนี้ก็ลงก็ได้บอลลูนก็ลงก็ได้ลงไปเถอะคลิปนี้
อืม ครับครับครับผม
ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่อั๋น กาฬสินธุ์ด้วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้แกด้วย
ครับ
คอมเมนต์ได้ แชร์ได้
ครับแม่นครับ
ก็คือเกียนได้คอมเมนต์ได้ฝากกดแชร์ด้วย
ครับ
ก็ คอมเมนต์ถามว่าให้เกียรติกันไหมก็ไม่เป็นไรคนเรามันร้อยพ่อพันแม่ใครจะด่าเราก็ไม่ได้ไปสนใจพี่
ครับ
คือมันก็มีคนไม่ชอบแล้วไม่สนใจไอ้พวกนี้นักเลงคีย์บอร์ดพี่อย่าไปสีใจนั้น
ครับ
ผมผ่านมาเยอะละ พี่เคยออกข่าวไหม
บ่ครับ
อ๋อโอเคไม่เคยนะ อ่ะพี่คุยในช่องเลยพี่จะคุยอะไรกันในช่อง
ครับ ครับ มื้อนี้นะครับ ผมก็ได้ฟังคำเว้าจากพี่เบิร์ดแล้วนะครับเพิ่นก็คือเพิ่นเว้าเปิดใจฟังซึ่งหมดที่คำเพิ่นเว้าที่เพิ่นเฮ็ดไปก็คือ
ใช่
เพิ่นก็เฮ็ดหยอกๆผมซื่อครับ
เฮียคุยยาวชิบหายเลยสัตว์
ครับก็คือก็บ่มีหยังครับก็คลิปนี้ครับ ก็ประมาณไว้ส่ำๆนี้นะครับเพราะว่า พี่เขานั่นก็ เป็นคนที่มักสนุกสนานเนาะครับคันผู้ใดได้เบิ่งคลิปเขาก็สิรู้ว่าเป็นจั่งใด ครับคลิปของพี่เบิร์ดนะครับ อันนี้ทั้งหมดนี่คือก็คุยกันหยอกๆกันไปซื่อนะครับอย่าถือสา นะครับ สำหรับคลิปนี้ นะครับ ทางนี้ก็ ผมอยากจะขอ จบคลิปไว้ส่ำนี้ครับผม นะครับเด้อ ครับ นะครับพี่เบิร์ดว่าฝากทิ้งท้ายบ่พี่เบิร์ด เออ <chuckles>
อ่ะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าผมวาจาในนี้ไม่สุภาพอะไรกับพี่อั๋นก็ขอโทษด้วยสร้างเพื่อความบันเทิงสนุกสนานเท่านั้นก็ขอบคุณมากนะครับที่ได้ร่วมงานกับพี่อั๋นกาฬสินธุ์นะครับถ้าใครอยากจะให้ผมเต็มระบบกับพี่อั๋นกาฬสินธุ์นะถ้าคลิปนี้ถ้าคนดูใน YouTube 100,000 เดี๋ยวผมจะมาเยียนกับพี่ใหม่ เดี๋ยวผมจะหาสปอนมาลงให้พี่
ครับผม ครับผมครับ
แล้วผมก็จะให้พี่เจ็บตัวเหมือนเดิม
ครับครับผมครับ
อ๋อ ว่าไม่
<chuckles>
ผมว่าไม่น่าจะรับสายละไม่เอาละพี่ไม่เอาละจริงๆพี่กลัวผมป่ะถ้าความเป็นจริงอะตอนเนี้ยเฉยๆละปกติละ
ผมใช่ ตามที่ความจริงก็คือสิแบบเอาอาศัยว่า
ถ้าง่ายๆว่าถ้าผมจะถ่ายกับพี่กับพี่อีกอะพี่สามารถอยากจะถ่ายกับได้กันอีกได้ไหม
คิดว่าน่าสิยากอยู่เดะ
ตอนนั้นเนี่ยกูว่าแล้ว
เพราะว่าผมก็ย้านอยู่เดะ
ก็คือไม่อยากจะถ่ายกับผมแล้วหมดแล้วโอเคจบเลยเฮ้ยไม่กล้าถ่ายกับกูแล้วเจ็บตัวไปแล้วไม่กล้าถ่ายแล้วเจ็บจริงๆนะครับอันนี้ก็เอ้า
แม่น ย้าน <chuckles> ครับ
ผมเพิ่งสังเกตนะครับเสื้อวันว่างเขาใส่ทางนี้นะครับ
อืม
ทางนี้คือใส่ผิดด้านนะครับคุณอัน
ครับผม
ใช่ครับผิด
ก็ขอโทษขออภัยครับ
<coughs> อ่ะ ก็ขอโทษขออภัยด้วยก็ถ้าผมวาจาดีนี้ไม่สุภาพอะไรก็ขอโทษด้วยใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งที่จะได้ดูคลิปพี่อั๋นใหม่ๆนะครับก็ขอบคุณมากนะครับอั๋นกาฬสินธุ์นะครับไปกด Subscribe เยอะๆนะครับให้ยอดติดตามคนดู 100,000 เดี๋ยวมาพบใหม่นะครับไม่พูดเยอะเจ็บคอ Let's go
ครับสวัสดีครับ